รายการเราเนี่ยเป็นรายการสาระบันเทิงเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กันหายดูกันอย่างดีเลยดูกันอย่างเดียวปิดกั้นกันมองเห็นเลยระหว่างพักโทษเนี่ยคือนักโทษเพราะนั้นรัฐมนตรีอะไรจะไปยกมือไหว้จะไปก้มลงกราบ นะก้มมือกราบผมปลัดกระทรวงนะครับ ผมรัฐมนตรีว่าการนะครับนะผมอธิบดีนะครับ ระหว่างพักโทษจะเป็นนักโทษอยู่ เราเป็นรัฐมนตรีเราเป็นรองผบ.ตร.เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐเป็นปลัดกระทรวง นะพักโทษคือนักโทษ ที่ผมพูดมานี่อย่าไปเดาว่าเป็นใครนะเดี๋ยวมันตรงขึ้นมาแล้วผมก็เหนื่อยอีกแหละเขาก็หาว่าผมไปว่าเขาอีกอะไรต่างๆผมไม่ที่ผมพูด เพราะนั้นอยู่ระหว่างพักโทษก็ต้องเจียมเนื้อเจียมตัวหน่อย นะ นะครับอันนี้ก็ฝากนะกำไล EM ก็ใส่ที่ข้อเท้าไม่ใช่ใส่ที่คอ ฝากไว้ฝากถึงนักโทษทั้งชายและหญิงทั่วไปทั้งเด็กเล็กนักโทษไม่มีเส้นนักโทษมีเส้นต้องทำตามกฎหมาย นะเราเป็นนักโทษไม่ติดกำไล EM เนี่ยมันก็ดูแสดงว่าเขาก็ต้องมองว่าเราสองมาตรฐานหรือเปล่า นะครับนะแล้วก็อย่าไปยกย่องเชิดชูนัก นะข่าวเมื่อวานนี่เห็นมีนักโทษเดินทางไปนั่นไปนี่อะไรคนโอ้ข่าวออกทุกช่องเลย นะมีกำหนดการเช้าไปที่นั่นไปที่นี่ไปอะไรต่างๆอันนี้ก็ฝากพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าเขาบางคนเนี่ยเขาเป็นนักโทษเราก็ต้องเอาพอสมควร ไม่ใช่นักโทษไปตรวจงานที่นี่ตรวจงานที่นี่ตรวจอะไรต่างๆไม่ใช่ นะครับนะไม่ใช่หน้าที่ของนักโทษเป็นหน้าที่ของพวกรัฐมนตรีนายก ส่วนนายกก็วันๆก็เดินสายนะครับกลับประเทศบ้างนะ มาทำงานบ้าง นะอย่าเป็นเซลแมนเลยครับเนี่ยเปิดประเทศรับการลงทุนผมยังไม่เห็นมีใครมาลงทุนเลยครับ ท่านนายกเศรษฐา โทรถามคุณทักษิณบ้างยังไงเขาบอกให้หยุดได้ยังไปตลอดเลย เนี่ยไปนู่นไปนี่ไปอะไรต่างๆค่าเครื่องบินอะไรเนี่ย6 เดือนไป14 15 16ประเทศเนี่ย นะบางคนก็สงสัยว่าไปเที่ยวหรือเปล่าเอาเงินหลวงไปเที่ยวหรือเปล่า นะบางคนก็สงสัยว่ามีผลประโยชน์ซ่อนเร้นไหม นะบางคนก็สงสัยว่าหนีเวลาทำงานไหม นะบางคนแต่บางคนก็มีความเชื่อว่าไปทำงานไปชวนนักลงทุนเข้าประเทศ นะแต่ว่า ถ้ามองในแง่ดีก็โอ้โหดีนะครับไปหาลูกค้าหาคนมาลงทุน แต่ผมยังไม่เห็นเลยนะครับว่ามีใครมาลงทุนบ้างไหนช่วยเอา statement มาดูหน่อยดิ มีนักลงทุนคนไหนบ้าง เอาเงินมาลงทุนบ้างแต่ที่แน่ๆคือเสียเงินค่าเดินทางค่าใช้จ่าย เวลาเดินทางไปต่างประเทศเที่ยวหนึ่ง10 ล้าน5 ล้าน3 ล้าน5 ล้านเพราะเราไปเป็นคณะ ค่ากินค่าเที่ยวค่าอะไรต่างๆไปโพสต์ตามที่สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ <coughs> ไปเดินห้างเดินอะไรต่างๆในค่าใช้จ่ายในเงินภาษีนะคนไทยนี่ก็ยากจนนะ บ้านช่องก็ไม่มีอยู่บางคนก็โดนยึดรถยึดบ้านเป็นหนี้นอกระบบรัฐบาลก็แก้ไขไม่สำเร็จ ทั้งหนี้ในระบบนอกระบบลำบากหมด ตอนนี้ลำบากหมดก็เพราะฉะนั้นก็ฝากนะครับนายกกลับนะครับมาทำงานวันๆนี่ไปเดิน บางคนก็บอกว่านายกไปเดินเที่ยวตามห้างหรือเปล่า แต่คนที่รักนายกก็บอกไม่ใช่เขาไปเดินเที่ยวเขาไปขายผ้าขาวม้า นะไปขายผ้าพันคอ นะครับอันนี้ไปขายผ้าขาวม้าผ้าพันคอเสื้อผ้าอะไรเนี่ยมันคุ้มไหม หรือไม่อย่างไร นะ บางคนก็บอกไปทำอีเวนต์ นะเราก็ไม่รู้นะฮะสวก็บอกเนี่ยไปทำไม ไปแต่ต่างประเทศแทนที่จะทำงานประเทศเราลำบากอยู่แล้ว นะทิ้งประชาชนหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แล้วก็นิตยสารไทม์ก็ขึ้นปกคุณอะไรวะชื่ออะไรคุณเศรษฐาจำชื่อไม่ได้แล้วแม่งไปต่างประเทศบ่อยกูเลยจำชื่อไม่ได้เศรษฐาหรือเศรษฐี นะเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับฉายาว่าเซลแมนหาเงินลงทุนจากต่างประเทศเข้าประเทศ นะแล้วก็อะไรนี่ อะไรวะ short อะไรเนี่ย short change เนี่ยนะก็หมายถึงว่าเป็นเรื่องเป็นนายกที่มาจาก เป็นนายกที่คนในประเทศรู้สึกผิดหวัง นะไม่ได้แพ้เลือกตั้งแต่ได้เป็นนายก เพราะตบัดสัตว์ นะทิ้งก้าวไกลแล้วตัวเองก็มาเป็นจับมือกับอนุรักษ์นิยมกับพวกทหารชุดเดิมก็มีอำนาจ ที่เขาเรียกว่าอะไร short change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  นะผมก็ไม่ใช่นักเรียนนอกเลยผมแม่งเด็กบ้านนอก short change ก็คือทอนเงินไม่ครบหรือว่าtreat unfairly ก็คือปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมก็คือโกงอ่ะ นะก็เหมือนกับแบบว่า นะหาเสียงอย่างแล้วก็มาอีกอย่างนึงเหมือนกับ นะพฤติกรรมเหมือนคล้ายๆเรียกอะไรอ่ะ ไม่จริงใจกับประชาชนหาเสียงบอกกูไม่จับมือกับประยุทธ์กูไม่จับมือกับลุงป้อมกูปิดสวิตช์สวที่ไหนได้กูกราบแม่งหมดเลย นะสวก็จะปิดสวิตช์สวก็ไปไงยกมือกราบ นายกประยุทธ์นายกป้อมก็ กราบ นะก็คือ short change นะก็คือพูดง่าย มันเหมือนไม่รักษาคำพูดอ่ะ ประชาชนผิดหวังกันทั้งประเทศแพ้เลือกตั้ง แต่กลับได้เป็นนายกเนี่ยนะครับเนี่ย นะ นิตยสารไทม์ก็โพสต์ทำนองเนี้ย นะครับฟังดูแล้วไม่บวกนะผมว่าลบนะ เหมือนคนมีเล่ห์มีเหลี่ยมอะไรต่างหาเสียงอย่าง นะพอได้รับเลือกตั้งทำอีกอย่างบอกว่ากูจะจับมือก้าวไกลกูจะอยู่ฝ่ายประชาธิปไตยสิหายไปอยู่กับพวก เผด็จการทหาร ไปอยู่กับพวกอนุรักษ์นิยมตรงกันข้ามเลย นะเขาก็เสียดสีเอาอะนะครับนะครับนี่ครับไม่ได้ดีอะไรเลยผลงานยังไม่มี6 เดือนเนี่ยมีผลงานเป็นชิ้นเป็นอันอะไรแล้วเนี่ยรอสวขย่ำก่อนหมดอำนาจก่อนเดือนพฤษภาสวก็เตรียมขย่ำให้หนักๆเลยนะ นะครับ นะทำอะไรเพื่อประชาชนบ้างไหมประชาชนถาม นะกลับมาแล้วบอกนะใครมาลงทุนประเทศไทยแล้วบ้างครับ ฝากท่านนายกเศรษฐา นะกลับมาประเทศไทยมาทำงานบ้างไอ้พื้นที่ไม่ต้องลงแล้วมันการลงพื้นที่คือการหาเสียง เราเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ต้องไปเดินลงพื้นที่วันละ6ที่7ที่เป็นนายกที่จัดอีเวนต์เป็นหลัก นะประชาชนก็วิพากษ์วิจารณ์เนี่ยผมก็เอามาถามท่านนะเพราะนั้นท่านก็ไปดูแก้ปัญหาปากท้องในเศรษฐกิจตกต่ำคนไม่มีงานทำเศรษฐกิจย่ำแย่ทุกอย่างแย่หมด นะนี่ในนอกระบบเป็นหนี้เป็นสินไม่มีเงินใช้หนี้โดนยึดรถยึดบ้านเต็มไปหมด ราคาทองแพง ทุกสิ่งทุกอย่างย่ำแย่ไปหมดในประเทศไทยเพราะนั้นนายกกลับมาแก้ นะหาเสียงไว้จะเอาเงินมาแจกไปเอาที่ไหนมาแจกกับคนละหมื่น ค่าแรงขั้นต่ำเงินเดือนมียาตีรถไฟฟ้า20 บาทตลอดสาย นะกี่โมงครับกี่โมงเขารอกันอยู่ นะครับกลับมาทำงานครับ นะยาบ้าราคาถูก ดูแลด้วยพ่อค้ายาลำบากเลยตอนนี้เขาบอก เนี่ยประชาชนเขาแซวเนี่ยเขาเหน็บแนมอะยาบ้าราคาถูก ถูกมากเลยครับ ลดแลกแจกแถม นโยบายปราบยาเสพติด ออกกฎกระทรวง5 เม็ด ให้สันนิษฐานเป็นผู้เสพเดี๋ยวนี้เลยเกิดผู้ค้ารายย่อยเต็มไปหมด นะครับไม่รู้นโยบายของรัฐบาลถูกต้องหรือเปล่า นะจนพี่น้องชาวยาบ้าทั้งหลาย นะพวกขี้ยา ให้สัมภาษณ์นักข่าววันก่อนที่นครปฐมตำรวจไปจับเขาบอกว่าอย่าเรียกว่ายาบ้าให้เรียกว่า ยาบำรุงเม็ดสีส้มจุกรู้ต้องขอบคุณคุณหมอชลน่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข อดีตหัวหน้าพรรคเพื่อไทยที่ยอมตบัดสัตย์เพื่อตำแหน่งรัฐมนตรี ผมต้องลาออกครับลาออกจากหัวหน้าพรรคมาเป็นใหญ่เป็นโตมาเป็นเสนาบดีเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข นะ FC ผู้ค้ายาบ้าผู้เสพทั้งหลายบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณท่าน รัฐมนตรีชลน่านรัฐมนตรีสาธารณสุข ทำให้พี่น้องชาวขี้ยาทั้งหลายสมัยหน้าเราเลือกพี่ทักเพื่อไทยครับ เพราะว่าทำให้การเสพยาของพวกเรานั้นมันสะดวกขึ้น ขี้ยาสมัยหน้าปี 70 เราจะเลือกเพื่อไทยครับ มันทำให้พวกเราเสพยากันเพลิน ไม่ต้องวิตกกังวลใครจะมาตรวจเยี่ยวตรวจขี้อะไรต่าง จะมาแหกตูดเดม แหกหำอะไรต่างไม่ต้องกลัวเพราะพวกเราก็เป็นไง5 เม็ดสบายๆเพื่อเสพ นะครับเราก็พูดนะเสพเสพเสพ5 เม็ดเพื่อเสพ5 เม็ดเพื่อเสพ5 เม็ดเพื่อเสพ นะครับเพราะนั้นโอกาสใครจะมาจับเรายากครับ พอจับเสร็จเราก็ไปไงบำบัดครับผมยอมบำบัดพอยอมบำบัดปุ๊บเป็นผู้ต้องหาไม่ได้ก็ ส่งไปบำบัดและประเทศไทยที่บำบัดแม่งก็ไม่มี มีก็ไม่พอ เพราะอะไรฮะ เพราะมันไม่มีงบประมาณก็งบประมาณก็ต้องไปนะ จ่ายค่าเครื่องบินเศรษฐาเดินทางไปขายผ้าขาวม้าผ้าพันคออยู่ งบประมาณไม่ค่อยมีขนาดจะจับลิงมาเอาไปไว้ที่อื่นนะที่ลพบุรียังไม่มีงบประมาณเลย กระทรวงทรัพยากรว่าไงเรามีงบประมาณหรือยังอ่ะ30 ล้านเนี่ยจะไปทำกรงลิงเลยลิงก็กลายเป็นมาเฟียประจำลพบุรี จนน้องอ้อมน้องไอที่โดนลิงเตะ มาร้องเรียนพี่เดเราจะฟ้องกรมไอ้อะไรวะอุทยานได้ไหมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพย์ได้ไหมน้องชายลุงป้อม พัชรวาท เนี่ยตอนหลังก็ไปเกลี้ยกล่อมกันจน น้องอ้อมกับน้องไอซ์ไม่กล้าฟ้อง ทั้งกล่อมทั้งขู่ไม่รู้ใครนะแหม